อย่าพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครยอมรับ การที่เราพยายามเป็นคนที่ใช่ในสายตาคนอื่น หรือการพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ได้รับการยอมรับในสังคมที่เราอยู่ นั่นหมายความว่าเราจะต้องสูญเสียความเป็นตัวเองไปค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ หลายครั้งค่ะที่เราพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อคนอื่น อยากให้เขาชอบ อยากได้รับการยอมรับจากสังคม การชื่นชมจากคนรอบตัว หรือบางคนค่ะ อยากเป็นที่สนใจ อยากโดดเด่นแตกต่าง ทั้งหมดที่พูดมาค่ะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่หากพยายามมากเกินไปจนฝืนใจตัวเอง ไม่เป็นตัวของตัวเองก็อย่าทรมานใจตัวเองเลยค่ะ เพราะต่อให้เราฝืนทำต่อไป สุดท้ายแล้วอะไรที่มันไม่ใช่ตัวตนเนี่ย เราก็จะฝืนทำมันได้ไม่นาน และก็ใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุขค่ะ อย่ากลัวการเป็นตัวเองเลยค่ะ หากการเป็นตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่ดี เป็นตัวเองในแบบที่มีความสุข การมีจุดยืนในตัวเองที่ชัดเจนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะต่อให้ไม่มีใครยอมรับมันในตอนนี้ ก็มีตัวเราค่ะที่เข้าใจและแสดงออกความเป็นตัวเองได้อย่างมีความสุข และเชื่อเสมอค่ะว่าโลกเนี่ยจะเหวี่ยงคนที่ศีลเสมอกันมาให้กับเรา คนที่เข้าใจความเป็นเรา คนที่ยอมรับในสิ่งที่เราเป็น โดยที่เราไม่ต้องพยายามเปลี่ยนตัวเองให้เหนื่อยใจอีกต่อไปเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ